เรามาดูวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นกับแม่ขันบ้างนะครับ เมื่อกี้เจอลูกชาย นี่มาเจอแม่นะครับ โอ้โห ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ขู่ครับ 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 ขู่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับผม วันนี้นะครับ เจอวัยรุ่นนะ วัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย มาโวยวายกันนะครับ ดู นี่ฮะ วัยรุ่นเจ้าถิ่นนะ เมื่อกี้นี้ คุยกับลูกพลายมงคลไม่ลงตัวนะ โดนลูกพลายมงคลน้อยจับไม้ฟาดไปทีหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนนี้เขากำลังมองหาแม่ขันอยู่นะครับ <laughs> แม่ขันบังต้นไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูแม่ขันกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูแม่ขันกันนะครับ นี่คุณแม่ แม่ขันอยู่ในร่มอยู่นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับผมกับลูกพายนะฮะ อยู่ไม่ไกลกันเลยครับ นี่ครับ แม่ขันยืนกินหญ้าอยู่ที่นี่นะฮะ ดูวัยรุ่นยังตามมาอีกนะครับนี่ เนี่ย วัยรุ่นตัวจิ๋วยังตามมาอีกนะ แม่ขัน เรามาดูวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นกับแม่ขันบ้างนะครับ เมื่อกี้เจอลูกชาย นี่มาเจอแม่นะครับ โอ้โห ได้ไหม เอาละเอาละ ได้หมายครับเมื่อกี้นี่จับพลาดนิดนึงเนี่ย ไม้หลุดมือ ถ้าไม้ไม่หลุดมือก่อนนะโอ้โห เผลอๆมีหัวแตกนะครับ <laughs> ดูวัยรุ่นไม่ยอมนะนี่ยังยืนเถียงอยู่เลยนะนี่วัยรุ่นของเรา ไม่ยอมนะครับ ยืนเถียงอยู่ นี่ ดู ดูไหมครับเอ้ยปล่อยหมัดครับแม่ขันปล่อยหมัด เอาละเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขู่ครับขู่ครับขู่ครับ ขู่ครับ เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอวัยรุ่นบอกว่าเอาจริงเหรอ นี่ฮะนี่ฮะวัยรุ่นของเขา นี่ เฮ้ย หูกลางนะ วันนี้ ไม่ได้พักผ่อนกันแล้วนะโดนวัยรุ่น มาหาเรื่องนะฮะ โอ้วัยรุ่นนี้ก็เกินไปนะครับ โดนหาเรื่องซะแล้ว ทั้งแม่และก็ลูกด้วยนะครับ โดนแม่แล้ววัยรุ่นหายไปแล้วนะครับนู่น ไปแล้วนู่น <laughs> เหลือคุณแม่นะ คุณแม่บอกว่า อย่ามาหาเรื่องลูกชายฉันนะ แน่จริงมาหาฉันนี่ นี่แม่ขันบอกนะครับ แม่ขันบอกว่า ใครเจ๋งมาหาฉันเลยไม่ต้องไปถึงลูกชายฉันหรอกนี่ เพราะความห่วงใยของแม่ขันนะครับมีต่อลูกนะ นี่ครับแม่ขันก็ยืน คุมนะ คอยดูให้ลูกชายอยู่นะครับ จะมาอย่างนี้ เจ้าจะมาทำอะไรนี่ แม่คุณ ครับร่มดีนะครับ ร่มดีมากๆนะครับ นี่ครับมีเครือมีเถาวัลย์ให้กิน มีเถาวัลย์ให้กิน มี โอ้ย ต้นข่อยนะครับ ใบข่อยเต็มไปหมดนะครับ ลูกพายมีร่มอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ไม่เข้าร่มเลย <laughs> หันหน้ามาหาทางแม่นะฮะ ลูกชาย หันหน้ามาทางคุณแม่ แต่ก็ร่มดีเหมือนกันนะครับ ร่มเยอะด้วย หนาตึกเลย แต่ไม่ยอมเข้าร่มเลย คิดถึงคุณแม่ คิดถึงแม่ขันหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> โอ้ย นี่ครับ หันหน้ามาหาคุณแม่นะฮะ วันนี้มีวัยรุ่นมากวนนะฮะ อยู่ไม่ได้นะครับ คิดถึงคุณแม่เหมือนกันนะฮะ กลัวจะไปทำร้ายคุณแม่นะฮะ ลูกชายเราก็ยืนมองดูนะครับ มองดูวัยรุ่น มองดูคุณแม่อยู่นะครับ <laughs> รักกันจริงนะครับ สองแม่ลูกคู่นี้ สุดยอดจริงๆนะครับ เข้าร่มหน่อย ลูกเอ้ย มันร้อน นั่นไง มีร่มอยู่ อาหารก็มีกิน กินไปเลย กินให้อิ่มหนำสำราญ นั่นแหละ นี่มีใบข่อยให้กินด้วยนะครับ ต้นข่อยใบข่อยให้กินด้วย กินเลยลูก เดี๋ยวเราก็วันพรุ่งนี้เราก็จะได้เดินทางไปบ้านงานกันแล้วนะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม